สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการเพื่อนคู่คิดจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับผู้แทนธุรกิจรุ่นใหม่ที่เขานำเอาเทคโนโลยีทางการเกษตรที่ไม่เหมือนใครมาทำให้เรื่องของการเพาะเห็ดเป็นเรื่องง่ายๆทำได้ที่บ้านของเราเองค่ะ และนี่แหละค่ะคุณอุณารินผู้แทนธุรกิจของเราเธอได้นำเอาเทคโนโลยีทางการเกษตรแบบใหม่มาประยุกต์ใช้จนเป็นนวัตกรรมการเพาะเห็ดแนวใหม่ที่ใช้พื้นที่ในการเพาะเห็ดน้อยมากทำให้การเพาะเห็ดกลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครก็สามารถเพาะเห็ดที่บ้านได้ไม่ว่าจะเพาะเพื่อไว้รับประทานเองที่บ้านหรือแม้แต่การเพาะเพื่อเป็นรายได้เสริมค่ะ พี่เอ๋คะนวัตกรรมในการเพาะเห็ดแบบใหม่นี้มันเป็นยังไงอะคะ
ค่ะก็คือว่าเราสามารถที่จะเพาะเห็ดได้นะคะถึงแม้ว่าจะใช้พื้นที่ขนาดเล็กๆแล้วก็สามารถที่จะตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติไม่ต้องมากังวลในเรื่องของการรดน้ำรวมไปถึงผลผลิตที่ได้เนี่ยก็คือจะได้เป็นประจำสม่ำเสมอสามารถที่จะสร้างรายได้หรือว่าเป็นรายได้เสริมให้กับคนที่ต้องการจะเพาะเห็ดในปัจจุบันนี้ค่ะบางคนอาจจะบ้านขนาดเล็กนะคะเราก็สามารถที่จะไปตั้งเอาไว้ตรงมุมสวนหรือว่าจะเป็นโรงรถหรือว่าจะเป็นมุมพื้นที่หลังบ้านก็สามารถที่จะเพาะได้แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างแอนเนี่ยอยากจะเพาะทานที่บ้านบ้างทราบว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดเห็ดสวนครัวนะคะในชุดนี้เนี่ยค่ะจุดมุ่งหมายก็คือว่าตอนแรกเนี่ยสมัยเด็กๆทุกๆคนก็คือจะมีได้เรียนในการเพาะเห็ดก็หิ้วก้อนเห็ดกลับบ้านนะคะแล้วก็เอาไปไว้ในห้องน้ำหรืออะไรก็ตามแต่ว่าของเราเนี่ยก็คิดว่าการเอาไว้ในห้องน้ำความเชื่อมั่นในความสะอาดจะไม่ค่อยมีเราก็เลยมาทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
กล่องเพาะเห็ดนะคะซึ่งกล่องเนี่ยก็คือจะเป็นกล่องกระดาษซึ่งสามารถที่จะเก็บความชื้นได้นะคะ
อืม อืม
ส่วนของดอกเห็ดเนี่ยเมื่อเรานำไปนะคะกรีดพื้นที่ให้ดอกเขาออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ภายในประมาณ 7-10 วัน
อืม
ผลผลิตของเห็ดก็จะออกมาใครที่ต้องการจะส่งเสริมให้เด็กๆนักเรียนคุณน้องๆหนูๆที่บ้านนะคะลูกๆหลานๆเนี่ยเพาะเห็ดก็สามารถที่จะนำชุดเพาะเห็ดสวนครัวเนี่ยไปให้เขาฝึกที่จะได้รู้ว่าการผลิตอาหารมันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ สิ่งสำคัญในการเพาะเห็ดของคุณหนูนารินก็คือประหยัดพื้นที่ประหยัดเวลาประหยัดแรงงานแล้วยังประหยัดน้ำอีกด้วยนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดขายของเธอเลยล่ะค่ะและเช่นเคยข้อมูลดีๆแบบนี้สามารถหาอ่านเพิ่มเติมได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิดค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ